ปีศาจหลอนเหมือนหลุดมาจากฝันร้าย Daddy Hate หัวพ่อล่อมาตาย พร้อมปั่นประสาทให้สาแก่ใจคอหนังสยอง นับเป็นภาพยนตร์สยองขวัญน่าจับตาส่งท้ายปีนี้สำหรับ Daddy Hate หัวพ่อล่อมาตาย ที่เปิดตัวครั้งแรกในเทศกาลหนังดังระดับโลก Fantastic Fest 2024 พร้อมกวาดคำชมอย่างล้นหลามจากการสร้างบรรยากาศความหลอนลั่นสะเทือนอารมณ์ ยกเครื่องความสดใหม่ให้กับหนังสยองขวัญได้แบบทำถึง ผ่านการบอกเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ในครอบครัวที่เต็มไปด้วยความลึกลับและน่าหวาดกลัว เมื่อการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของพ่อผู้เป็นหัวหน้าครอบครัว ทำให้เด็กหนุ่ม ไอแซค รูเพิร์ต เทิร์นบู และแม่เลี้ยง ลอร่า จูเลียบรา ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันในบ้าน สถานที่ที่ควรเป็นพื้นที่ปลอดภัยและเต็มไปด้วยความอบอุ่น แต่กลับรายล้อมด้วยบรรยากาศน่าขนลุกและยังเป็นที่หลบซ่อนของสิ่งมีชีวิตสุดลึกลับที่เข้ามาคุกคามชีวิตของพวกเขากับปีศาจปริศนาที่มีใบหน้าคล้ายพ่อผู้ล่วงลับของเด็กหนุ่ม การันตีคุณภาพความสยองด้วยเสียงชื่นชมจากนักวิจารณ์ชั้นนำ และคะแนนรีวิวสูงถึง 84% บนเว็บไซต์ Rotten Tomato ผ่านฝีมือการกำกับของเบนจามิน บาฟุตที่ออกแบบซีนสุดหลอนอย่างเป็นเอกลักษณ์ พร้อมทั้งสร้างความตึงเครียดและกระตุกขวัญผู้ชมได้ตลอดทั้งเรื่องหยิบเอาแนวคิดแสนจำเจมายกเครื่อง และทำให้มันสดใหม่ขึ้นมาได้สำเร็จ อินเดียวายสร้างออกมาอย่างประณีตออกแบบปีศาจได้หลอนจนเหมือนหลุดออกมาจากฝันร้าย Bloody Disgusting ชวนให้นึกถึงหนังสยองขวัญอย่าง The Babadook RogerEbert.com มีแนวทางที่ชัดเจนถ่ายทำได้ดีและสร้างความหวาดผวาได้ไม่แพ้หนังสยองขวัญฟอร์มใหญ่ Screen International เตรียมตัวเผชิญหน้าความคิดถึงที่กลับมาหาในรูปแบบความสยอง และจะทำให้ความหมายของคำว่าพ่อเปลี่ยนไปตลอดกาล Daddy Hate หัวพ่อล่อมาตาย วันที่ 19 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ในที่สุดเราก็ได้เห็นสัตว์ประหลาดอย่างชัดเจนในตอนท้ายของภาพยนตร์ และมันก็ดูเหมือนพ่อของไอแซคจริงๆ แต่เป็นเวอร์ชั่นฝันร้ายของเขาโดยใบหน้าที่เปลี่ยนไปกลายพันธุ์และบิดเบี้ยว แขนขาบิดเบี้ยวและเหมือนแมงมุม แต่ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะดูเหมือนฝันร้าย แต่ภาพยนตร์ก็บอกเป็นในว่ามันไม่ได้เป็นเพียงจิตวิทยาเท่านั้น ตัวละคร3ตัวที่แตกต่างกันมองเห็นสัตว์ประหลาดนั้นและมันสามารถสร้างความเสียหายในโลกแห่งความเป็นจริงได้ กล่าวโดยย่อมันไม่ได้อยู่ในความคิดของไอแซคเพียงอย่างเดียว แต่มันเป็นผลผลิตจากความคิดของไอแซคหรือไม่นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง รูปลักษณ์ของสัตว์ประหลาดเป็นเบาะแสแรก เรารู้ว่าไอแซคเป็นเด็กที่มีจินตนาการ เพราะมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอดทั้งภาพยนตร์ และเรารู้ว่าเขาชอบวาดสัตว์ประหลาดเป็นงานอดิเรก แต่เมื่อไอแซคไปเยี่ยมพ่อที่กำลังจะเสียชีวิตในโรงพยาบาล เจมส์ก็ถูกพันผ้าพันแผลไว้ทั่วศีรษะ ตั้งแต่หัวจรดเท้าไอแซคไม่เคยเห็นไอ การบาดเจ็บของเจมส์เลยก่อนที่เขาจะเสียชีวิต ดังนั้นจิตใจของไอแซคจึงนึกถึงบางอย่างที่น่ากลัวขึ้นมา แม้ว่าภาพยนตร์จะปล่อยให้การตีความธรรมชาติของสัตว์ประหลาดเป็นเรื่องของการตีความ แต่เราเดาว่าสัตว์ประหลาดนั้นเป็นการแสดงออกทางกายภาพของความสยองขวัญและความเศร้าโศกของไอแซคจากการสูญเสียพ่ออย่างกระทันหัน มันคืออารมณ์ที่ใหญ่เกินกว่าจะประมวลผลได้ทั้งหมดของเขา ไม่ใช่แค่ความเศร้าโศกและความตกใจเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความสงสัยและความไม่ไว้วางใจคนรอบข้างด้วย ซึ่งมันทำให้เขาต่อต้านลอร่าและมันทำให้เขาอยากจะระบายออกมา